ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาเพิ่มยอดวิวคลิปวิดีโอนะคะใน TikTok เนาะด้วยเว็บไซต์ Spesmm จะทำยังไงนั้นเรามาดูกันเลยนะคะ วิธีการเข้าสู่เว็บไซต์ก็ง่ายๆเลยค่ะ เพียงแค่คลิกลิงก์ด้านล่างโพสต์นะคะ หรือสแกน QR Code ด้านหน้าคลิปได้เลย เมื่อเข้ามาแล้วก็ให้ทุกคนสมัครสมาชิกกันก่อนได้เลยนะคะ ขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ง่ายๆเลยค่ะ ชื่อผู้ใช้ตั้งชื่ออะไรก็ได้นะคะ แล้วก็พวกอีเมลอันนี้ก็กรอกให้เรียบร้อยเลยเนาะเสร็จแล้วนะคะก็ให้ติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ แล้วก็สมัครใช้งานกันได้เลยนะ และถ้าใครนะคะที่มีบัญชี Gmail อยู่แล้วก็สามารถที่จะสมัครใช้งานโดยบัญชี Gmail กันได้เลยนะคะ เมื่อทุกคนลงทะเบียนกันเสร็จแล้วเนาะก็ให้ลงชื่อเข้าใช้งานกันได้เลย และเนื่องจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วนะคะ ก็ขออนุญาตเข้าสู่เว็บไซต์กันเลยนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ทุกคนก็จะอยู่ตรงหน้าคำสั่งซื้อใหม่แบบนี้เลยเนาะวันนี้นะคะจะพาทุกคนมาเพิ่มยอดวิวนะคะ ก็เลือกไปที่ TikTok ตรงนี้ก่อนได้เลยนะ เลือกบริการที่เราต้องการนะคะ ก็คือเพิ่มยอดวิวนะคะ ตรงบริการนะคะ ก็จะมีเรทราคาแจ้งให้ด้วยเนาะเลือกสรรกันได้เลยนะคะเมื่อเลือกครบทุกอย่างแล้วเนาะให้ทุกคนนะคะ กลับไป Copy Link นะคะ คลิปวิดีโอที่เราต้องการจะเพิ่มยอดวิวนะ เราเป็นวิดีโอนี้นะคะ ก็ Copy Link ตรงนี้ได้เลย นำมาใส่ตรงลิงก์นะคะ แล้วก็ใส่จำนวนที่เราต้องการกันได้เลยเนาะ เวลาเฉลี่ยของเราคือ 4 นาทีนะคะ ค่าใช้จ่ายแค่ 0.2 บาทเอง ต่อยอด 100 วิวนะคะ จากนั้นให้กดส่งได้เลย เมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ ก็จะขึ้นเป็นแท็บสีเขียวมาให้แบบนี้เลยเนาะสำหรับท่านใดที่อยากซื้อบริการอื่นเพิ่มเติมนะคะ ก็เลือกแพลตฟอร์มข้างบนนี้ก่อนได้เลยนะ แล้วก็เลือกหมวดหมู่และบริการที่เราต้องการกันได้เลยนะคะ สำหรับสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาใช้งานเนาะก่อนที่เราจะซื้อบริการต่างๆนะคะ ก็ให้มาเติมเงินกันก่อนนะคะ ช่องทางการเติมเงินมีให้เลือกถึง 3 ช่องทางด้วยกันนะคะ ช่องทางแรกก็คือสแกน QR Code นะคะ เติมขั้นต่ำ10 บาทสูงสุดไม่เกิน 100,000 บาทต่อครั้งนะคะ เมื่อเติม 2,000 บาทขึ้นไปรับโบนัสเพิ่ม 5% กันเลยเนาะ เพียงแค่ใส่ยอดเงินเข้าไปนะคะ แล้วก็กดจ่ายกันได้เลย มันก็จะขึ้นมี QR Code มาให้แบบนี้นะคะ สามารถที่จะสแกนจ่ายได้ทุกธนาคารเลยนะ ต่อมาช่องทางที่2ซองอั่งเปา Wallet นะคะสำหรับใครที่ใช้แอป True Money Wallet เนาะเติมขั้นต่ำตั้งแต่ 10 บาทสูงสุดไม่เกิน 50,000 บาทต่อครั้งนะคะ เมื่อเติม 1,000 บาทขึ้นไปรับโบนัสเพิ่ม 2% นะ และช่องทางสุดท้ายก็คือ True Money Wallet นั่นเองเนาะเติมขั้นต่ำตั้งแต่ 10 บาทขึ้นไปได้เลยนะคะ เมื่อเราใส่ยอดเงินเข้าไปแล้วนะคะ มันก็จะคิดค่าธรรมเนียมให้เราแบบนี้อัตโนมัติเลยนะคะ จากนั้นให้กดจ่ายเนาะมันก็จะเข้าไปสู่หน้านี้เลยนะคะกรอกเบอร์นะคะ เบอร์ที่เชื่อมต่อกับ True Money Wallet ของเรานะคะ แล้วก็รอรับ OTP กันได้เลยนะคะ จากนั้นก็ยืนยันการชำระเงินกันได้เลยเนาะ ต่อมาในส่วนของบริการนะคะ ก็จะมีให้เลือกมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็น IG Facebook YouTube Twitter หรือ TikTok นะคะ หรือจะเป็นแพลตฟอร์มอื่นๆก็มีให้ด้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะมีทั้งราคาคำสั่งซื้อขั้นต่ำสูงสุดแล้วก็เวลาเฉลี่ยนะคะ แล้วก็มีคำอธิบายเพิ่มเติมไว้ให้ด้วยนะคะ สามารถที่จะเข้ามาเลือกกันดูกันได้เลยนะคะ ต่อมาในส่วนของประวัติการสั่งซื้อนะคะสำหรับใครที่อยากเช็คออเดอร์ของตนเองก็เข้ามาเช็คกันได้เลยเนาะก็จะมีให้ทั้งรหัสวันที่ลิงก์ค่าใช้จ่ายเริ่มนับปริมาณคงเหลือบริการสถานะออเดอร์ขึ้นให้เป็นแบบนี้เลยนะคะลิงก์นี้นะคะสามารถคลิกเข้าไปดูได้เลยนะคะเพราะว่ามันจะเป็นลิงก์วิดีโอของเราเนาะ ต่อมาในส่วนของตัวช่วยเหลือนะคะเป็นช่องทางการติดต่อแอดมินโดยตรงเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคำสั่งซื้อที่ล่าช้านะคะการชำระเงินหรือเรื่องอื่นๆเนาะสามารถที่จะเข้ามาแจ้งกันได้เลยนะคะ จะมีแอดมินคอยตอบกลับตลอด 24 ชั่วโมงด้วยกันนะ และต่อไปนะคะก็คือการแนะนำเพื่อนเนาะเพียงแค่ copy ลิงก์ตรงนี้นะคะของตนเองแล้วส่งให้เพื่อนเรานะคะก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นถึง 5% กันเลยนะจากขั้นต่ำอยู่ที่100 บาทเลยนะคะหากเพื่อนได้มีการลงทะเบียนได้มีการเติมเงินเข้ามาใช้บริการแล้วนะคะก็จะขึ้นให้เป็นแบบนี้เลยเนาะ และนี่นะคะก็คือหน้าต่างเว็บไซต์ Spesmm ลองเข้ามาใช้งานลองเข้ามาศึกษาดูกันได้เลยนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเราพาทุกคนย้อนกลับไปดูว่าตอนนี้ยอดวิวเราเป็นอย่างไรบ้างเนาะ ตอนนี้นะคะอยู่ที่79วิวนะคะขออนุญาตลองรีรอบหนึ่งนะ ยอดวิวของเรายังไม่ขึ้นนะคะงั้นเดี๋ยวรออีกสักพักหนึ่งเนาะเดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูกันอีกรอบหนึ่งนะคะ หลังจากที่เรานั่งรอมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะตอนนี้นะคะยอดวิวเราก็กระโดดขึ้นมาเป็น279วิวเรียบร้อยแล้วนะคะก็มีแถมมาให้ด้วยเล็กน้อยเนาะสำหรับใครที่สนใจนะคะเราแปะลิงก์ไว้แล้วนะสามารถจิ้มลิงก์ก็ลองเข้ามาใช้บริการกันได้เลยสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ